สวัสดีครับ สอนใช้ Android ง่ายนิดเดียววันนี้ เราไปดูวิธีปิดการอัปเดตแอปต่างๆ ที่เราติดตั้งจาก Google Play Store กันครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราต้องปิดการอัปเดตด้วยล่ะ สาเหตุที่เราต้องปิดการอัปเดต เช่น ในบางกรณีที่การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทำได้ช้า และเราต้องการความเร็วเพื่อใช้งานอย่างอื่น หรือโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ หรือแพ็กเกจที่เราใช้ และมีการจำกัดปริมาณข้อมูล การใช้งานต่อไปเพื่อการอัปเดตอาจทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้ และในหลาย ๆ ครั้งผู้ใช้หลายคนก็พบว่าแอปใหม่ที่มีการอัปเดต มักมีข้อผิดพลาดในการทำงานติดมาด้วย จึงไม่อยากรีบอัปเดต รอให้ปัญหาต่าง ๆ ได้รับการแก้ไขก่อน ค่อยไปอัปเดตด้วยตัวเอง การปิดการอัปเดตอัตโนมัติจึงช่วยได้มากทีเดียว การปิดการอัปเดตทำได้ง่าย ๆ จากแอป Google Play ด้วยการแตะเมนูมุมบนซ้าย ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วแตะการตั้งค่า ในหน้าจอการตั้งค่า แตะอัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัติ ในตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา ถ้าต้องการปิดการอัปเดตไปเลย ให้เลือกอย่าอัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัติ แต่ถ้าต้องการให้อัปเดตอัตโนมัติทุกครั้ง อยากให้แอปถูกอัปเดตทันทีที่มีเวอร์ชันใหม่ ให้เลือกอัปเดตแอปอัตโนมัติได้ทุกเมื่อ อาจมีค่าบริการข้อมูล แบบที่ 2 นี้จะใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ด้วย อาจทำให้มีค่าใช้จ่ายได้ ในกรณีที่คุณใช้เน็ตเกินโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจที่เลือก และแบบสุดท้ายอัปเดตอัตโนมัติผ่าน Wi-Fi เท่านั้น วิธีนี้จะอัปเดตแอปเมื่อเครื่องต่อ Wi-Fi เท่านั้นครับ เชื่อมต่อแบบอื่นๆ จะไม่อัปเดตอะไรทั้งสิ้น สะดวกแบบไหนก็เลือกใช้กันได้ตามสะดวกเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมคลิกติดตามเพื่อชมเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณใช้งาน Android ได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่กับสอนใช้ Android ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ